สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำถึงวิธีการใช้สารเสริมประสิทธิภาพน้ำสูตรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรผงหรือสูตรน้ำต้องบอกว่าหลาย
Okay.
ๆ ท่านสอบถามกันมามากมาย ว่าแต่ละสูตรเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร จะบอกว่าทุกสูตรนะคะประสิทธิภาพเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่างกันอย่างเดียวก็คือแค่สีน้ำเท่านั้นนะคะสำหรับสูตรผงนะคะแทนทานิกเราจะประกอบไปด้วย 2 สีน้ำก็ได้แก่น้ำสีส้มทอง แล้วก็น้ำสีทองนะคะ วิธีการใช้นะคะก็จะมีช้อนให้อยู่ในกระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นช้อนกรัมสำหรับอัตราส่วนการใช้แทนทานิกสูตรผงนะคะ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มหรือน้ำทองนะคะ อัตราส่วนในการใช้ก็คือ 1 ช้อนกรัมนี้ที่ให้ไว้ในกระปุกต่อน้ำ1ลิตรค่ะ อย่างโหลใบนี้นะคะ มีปริมาตรน้ำด้วยกันทั้งหมด 4 ลิตรนะคะ ดังนั้นเราจะใส่แทนทานิกลงไป 4 ช้อนนั่นเองค่ะ
Okay.
หลังจากเราใส่แทนทานิกไปแล้วนะคะ แน่นอนค่ะท่านก็สามารถใส่ปลาที่เตรียมเอาไว้ลงไปในโหลได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นแทนทานิกบลูแทนนิกหรืออะควาแทนนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยหากเป็นสูตรน้ำนะคะ เราก็ใช้ในอัตราส่วน1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ syringe ตัวนี้แนบติดไปกับตัวผลิตภัณฑ์ให้ทุกครั้งค่ะ เริ่มด้วยน้ำสีส้มก่อนเลยนะคะ
Okay.
น้ำโหลใบนี้ก็คือ 4 ลิตร ดังนั้นนะคะ เราก็ดึงขึ้นมา 4 ซีซีก็ขึ้นมาที่เลข 4 เลย อัตราส่วนการใช้ที่หลอด syringe นี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นบลูแทนนิกนะคะ ก็จะเป็นแทนนินสูตรน้ำสีฟ้านั่นเองค่ะ อัตราการใช้เช่นเดียวกันค่ะ1 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะคะ
Okay.
ต่อไปก็เป็นสูตรน้ำสีทองนะคะอควาแทนสูตรน้ำสีทอง
Okay.
สำหรับชนิดน้ำนะคะ เราจะทำแพ็กเกจใหม่ซึ่งเป็นไซส์เล็กนะคะ ให้ง่ายต่อการใช้ ก็คือจะใช้ 13 หยดต่อน้ำ1ลิตรนะคะ สามารถหยดสารลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ สารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเราทั้ง 3 สีนะคะ ก็มีประสิทธิภาพทั้งหมด 13 ข้อเลยค่ะสำหรับในเรื่องของอัตราสารนะคะแทนนินของเราเป็นแทนนินสกัดเข้มข้นนะคะแทนทานิก
Okay.
100 กรัมให้ความเข้มข้นของแทนนินถึง 81% เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราหลังจากใส่ไปในน้ำจะไม่เกิดฝ้าเกิดเมือกบนผิวน้ำเลยค่ะ ข้อ 3 นะคะสามารถละลายน้ำได้ทันทีนะคะ หลังจากที่เราใส่แทนทานิกทั้งสูตรผงสูตรน้ำลงไปในน้ำจะเห็นว่าสารละลายของเรานั้นละลายน้ำในทันทีค่ะ สารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเราทั้ง 3 สีนะคะ หลังจากใส่ลงไปในน้ำนะคะ เราใช้นวัตกรรมใหม่ในการสลายคลอรีนด้วยธรรมชาตินะคะ ข้อ 5 นะคะ ไม่ว่าจะใส่แทนทานิกทิ้งเอาไว้สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์เพื่อนๆสามารถ test หรือทดสอบได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยการเปรียบเทียบใส่สารละลายของเราแช่ทิ้งไว้ในน้ำนะคะ ไม่เกิดการเน่าเสียนะคะ
Okay.
ไม่มีการหมักหมม ไม่มีตะกอนเกิดขึ้นเลยค่ะ ข้อ 6 ค่ะ เนื่องจากแทนนินของเรานะคะ มีกลิ่นเฉพาะพิเศษนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ของพ่อแม่พันธุ์ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีกลิ่นธรรมชาติและคงกลิ่นเอาไว้ได้นานเลยค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวจะมีอัตราส่วนของการใช้ระบุไว้ชัดเจน ทุกช้อนที่เราตักใช้หรือทุกซีซีที่เราฉีดลงไปในน้ำนะคะ จะมีความเข้มข้นเท่ากันตลอดเลยค่ะ ข้อ 8 นะคะ
Okay.
เรื่องการปนเปื้อนของสารพิษต่างๆนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าแทนนินของเรานะคะ ถูกผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐานแล้วแทนนินที่นำมาใช้เป็นระดับ food grade หรือใช้ในการทำอาหารของมนุษย์ได้ค่ะ ข้อ 9 ค่ะ การเก็บรักษาเนื่องจากสารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเราเป็นสารสกัดเข้มข้นนะคะ สามารถเก็บได้นานมากกว่า 2 ปีแล้วคุณภาพยังคงไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อ 10 นะคะ สารเสริมประสิทธิภาพน้ำของเราสามารถใช้งานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นสูตรผงหรือสูตรน้ำไม่ว่าจะพกไปที่ไหนก็สะดวกใช้ทุกเมื่อค่ะ ข้อ 11 นะคะแทนนินตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำค่ะ หลังจากใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่า 2-3 อาทิตย์นะคะ น้ำด้านบนก็ยังคงใสอยู่ค่ะ ข้อ 12 นะคะ ข้อดีของแทนทานิกเราสามารถจับตะกอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลมูลปลาหรือว่าเศษอาหารนะคะ
Okay.
ให้รวมตัวกันอยู่ก้นภาชนะนะคะ ไม่ฟุ้งกระจายลอยในน้ำค่ะ ข้อ 13 นะคะ การลดความเป็นพิษของแอมโมเนียนะคะ ก็จะมีการรวมตัวของแอมโมเนียนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ไม่มีพิษต่อสัตว์น้ำนะคะค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับสารเสริมประสิทธิภาพน้ำนะคะทำให้การเลี้ยงปลาของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แล้วก็ปลามีสุขภาพดีแข็งแรง ทั้งหมดที่พูดมานี้ต้องบอกว่าอย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองค่ะ ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ ใส่ at sign นำหน้านะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Goldenbetta แล้วก็อย่าลืม subscribe นะคะ YouTube Channel Goldenbetta นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี Application อย่าลืมดาวน์โหลดทั้ง Android และ iOS Goldenbetta นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ